สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับช่องหยกปภาดา ลำเพลิน OFFlCAL นะคะ สภาพตอนนี้หลังจากที่แข่งเมื่อวาน เอ้ย แข่งเมื่อวาน แข่งกีฬาเมื่อวานนะคะ มันมีกีฬาหลายประเภทมากเลย ปภาดาก็ได้เล่นกับเพื่อนอยู่นะคะ ได้เล่นฟุตซอล เล่นบ่เป็นแต่ว่าได้ลง ม่วนแฮงนะคะ ล้มก้นขี้ถัง กีฬาแรก อันแรกที่ได้เล่น ที่หนูได้เล่นก็คือ ที่อีหล่าได้เล่นก็คือ อันชักกะเย่อ ชักกะเย่อสีแรก สีส้มกับสีน้ำเงิน แข่งกัน เหลียวเบิ่งสีส้มกับสีน้ำเงินเนี่ยโต ปริมาณคนส่ำกันนะคะ แต่ว่าหุ่นนี่บ่ส่ำกัน หุ่นสีส้มนี่มีแต่ผู้จ่อยๆ มีแต่ผู้น้อยๆ ผู้น้อยๆ น้อยอยู่เด้ สีส้มน้อยได้บางอยู่เด้
อยู่เงินเยี่ยมเงินก่อน
แล้วหันไปดูสีน้ำเงิน มีแต่ผู้ใหญ่ๆ ไม่
มันใจนะ
สวยอยู่
มันใจนะ
แต่ว่าสีส้มมีตัวเต็งผู้เดียว แม่ใหญ่สวย
ก่อน ใจเน้นที่
แต่ว่าหุ่นทางสีส้มน่ะมีแต่ผู้หญิง ผู้หญิงบักหลายเลย ชักกะเย่อเมื่อวานนะ เจ็ดคน บานี่ ขออนุญาตนอนนะคะ ปวดแอวแฮง ตอนนี้เจ็บคิงแฮง มันล้มก้นขี้ถัง ฟุตซอลนี่เมื่อวานแล่นอ้อมสนามบ่ซั่นนะคะ แล่นอ้อมสนาม แล่นอ้อมสนามฉ่ำเลย เดี๋ยวจะตัดคลิปมาให้เบิ่งนะคะว่าเป็นจั่งใด ได้มาจากคลิป และเดี๋ยวจะเอาหลายๆ คลิปรวมกัน เดี๋ยวจะให้ CR นำนะคะ จะขอเพิ่นเอาลงนะคะ อันนี้เล่นบ่เป็นก็ได้ลง ที่จริงน่ะ ไม่ได้ว่าจะเล่นฟุตซอลเลยนะคะ เพราะว่าเล่นบ่เป็น อุ้ย โมเข้ากล้อง <laughs> สภาพนะคะ สภาพ <laughs>
นักกีฬาไง
กีโมนี่แข่งทุกกีฬานะคะ เมื่อวานนี้ แตงโมนี่แข่งทุกกีฬา <laughs> ฮะโม มึงเป็นนักกีฬาแข่งทุกกีฬาเนาะ
บ่ได้แข่งพอกีฬา ก็สิให้ไปแข่งหยังบ่ สิให้ไปแข่งกิน ไผสิไปกินได้
วิบากบ่ เออ วิบาก เออ วิบากสีส้มชนะ ผู้หญิง
มันสิบ่นั่งอยู่สีสุดท้ายติ เลยบ่ไหว
แต่ว่าสีน้ำเงิน เอ้ย ผู้ชายวิบากแข่งชนะนะครับ วิบากชาย บาดนี้ฟุตซอล บ่ต่อ แล่นอ้อมสนามทั้งๆ ที่เล่นบ่เป็น แล่นว่าซั่น บ่ฮู้จักกองหน้ากองหลังนะคะ
โอ้โห
เออ ครูไก่บอกว่า เล่นไปเลย เอาม่วนๆ นี่จักกองหน้ากองหลังค่ะ แล่นอ้อมสนามแบบคัก แล้วบาดไปญาดลูกบอลพี่มิน ทีมเดียวกันเด้ แต่ไปญาดลูกบอลแล้ว อีหยกมึงสิญาดลูกบอลกูเฮ็ดหยัง บ่ฮู้แม่ข้อย มันเล่นอยู่ขี้ตมเนาะ
เสื้อนะลูกพุ่นละ
มันเล่นอยู่ขี้ตม พื้นสนามพื้นอันนี้นะคะ ฝนตก ฝนก็เป็นใจคัก บาดเป็นหลุมเป็นบ่อ บาดนี้ถอดเกิบเล่นฉ่ำเลยค่ะ เหมือนเฮาจะเอาถือลูกบอลอยู่นี่เนาะ เฮาเอาตีนเกี่ยว เกี่ยวบ่ถึงนะคะ เพราะว่าขาสั้น แล้วก็พื้นมันมื่นนำ แล้วเหมือนมันสโลว์เลย บาดกำลังสิเตะลูกบอลก็มื่นขี้ตม ล้มก้นขี้ถังเลยล่ะค่ะ เขาเจ้าก็พากันญาดเอา
ว้ายแอบได้มาทากูไปกดขำแล้ว มีเอพูด
ใครอะ โอ้ เออ
ว่า
ม่วนแฮง ฟุตซอลนี่ม่วนแฮงนะคะ
เห็นในโพสต์พีไงวะ
รอบแรกสีส้มกับสีน้ำเงินแข่งกัน
พีบีโอ
สีส้มชนะ
เห็นในโพสต์พีบีโอ
ชนะเสย ยังบ่ฮู้อยู่ว่าชนะได้จั่งใด ยิงเข้า แล้วพี่โน้ตไปพนมมืออยู่ขี้ตม จะลาทำมา ฮะ ชนะเกมเดียวนั่นล่ะ ชนะแบบฟลุกๆ บาดรอบสอง สีส้มมีแต่ผู้น้อย แล้วบาดนี้รอบสองแพ้ แพ้สีแดงนะคะ ได้ยิงลูกโทษบ่ แพ้ 2-3 ยิงลูกโทษ เกมแรกม่วนว่าซั้น เกมสองเริ่มเมื่อย เพราะว่าเชียร์ ไปเชียร์เขาแล้วบัดนี้ เริ่มเบิดลมเบิดแฮง เพราะว่ามันฮ้องหลายหลาย สีส้มกับสีน้ำเงินเป็นพันธมิตรกันได้จั่งใดก็ยังบ่รู้
แค่ไปเหยอะบอกได้หน่อยยัง ที่ฉันนะ บอกกันไว้เลยให้เอาตีนซักถือ มันเลยแหละนั่นแหละแล้วก็ดึงกระชากขอบกัน
สีส้มพี่สวยล้มก็คือไปเลย
เอาบอกกระชากขอบกันเลย
รอบสุดท้ายรอบซิ่งวันมันสิบ่ชนะหรอดิ
เข้าเลยทางมึงนี่
แล้วสีไหนกับสีไหนนี่แหละ ที่ว่าแข่งกันแล้วบาดนี้ เสือกมันเบี่ยงมาทางคนเบิ่งแหม ฟงถืกแม่ใหญ่เจด้า แม่ใหญ่เจด้าออกจากสนาม กูว่าว่าซั่น
เรื่องผู้แล้วผู้ชายแข่งอ่ะ
เขาดึงจองกันแหม
เอาข้างหลังหล่มเบิด ข้างหน้าเอาเสือกหนีบกันไว้
บาด อันกรรมการบอกว่า อย่าฟ้าวดึง อย่าฟ้าวดึงเนาะ พากันจองไว้ท่าละ
มันบอกจะเปล่าดึง
กรรมการจนสูน
ไอ้เกียงจนขาลอยค่ะ
อย่าดึง มึงอิหยังก็
แล้วต้องเป็นคนเหยียบเสือกไว้ไงบอกว่าอย่าดึงก็ดึงขาแล้วผมหรือผม
กูรักนี้ไปลีอยู่แต่ไม่ดีก็เอินหาแต่กู งง
พี่บีบีน่ะ
อัน
พี่บีบีน่ะน่ารัก
เล่นนั้นไม่อยากก็เอินหาแต่กูอะ
แข่งลูกกีฬา
ถ้ากระเยอะมองหลุด น้องมัน
กูหัวมาจัน ใส่โมงทั้งหัวแหม
ว่า
แล้วให้พี่โน้ตเฮ็ดผมให้นะ มื้อนั้น มาตี 4 ตี 3 ตี 4 ประมาณนี้ แล้วบาดอีกกีฬาหนึ่งที่
สูงกูอยากไปถามได้กูคนในฟัง
ได้แข่งก็คือแชร์บอลตอนท้ายนะคะ เพราะว่าคนไม่มีแล้ว เขาพากันไปนอนมันเหนื่อย แม่น แต่ว่าตะกร้อนี่แพ้ราบคาบเลย แล้วบัดแชร์บอล อุ้ย เอาผู้บักสูงหนึ่ง แชร์บอลน่ะ
อยากเล่น
ผู้มาปัดแหม แต่
จะตื่นมาท่านแซ่บอลเพราะว่าตื่นมากับทุ่มหนึ่งละ
แชร์บอล สามอะไรวะ สีส้มกับสีน้ำเงิน
เรียนได้ฝัน
แค่บอลก็มันสิบอลมานี่
30 กว่าๆ นี่แหละ ที
ต่างคนต่างเลยเต็มที่แล้ว
มสีส้มได้สาม มันเหนื่อย
ไม่เห็นอะ
มันเหลือคนในเล่นบอบอล
ก็
มันหับบ่ได้พี่กบยังอยู่นี่ล่ะ ยิ้มผูกยังอยู่
อ๋อ
เฮ้อ
เรียน
พี่
มันเต็มที่กันแล้วนะเพราะว่า
โอบอว่ะ
แล้ว
เขาดิ่งกันตั้งแต่
บาดนี้
ตี 3
อันผู้ที่เหลืออยู่ก็มีแต่ผู้น้อยๆ
จนหอดยางว่าเนี่ยซีขึ้นดิ่งบ่เศร้ายังเอาไปพร้อมดิ่งไปพร้อมบ่เศร้าแค่เถื่อ
เหลียวเบิ่งทีมสีน้ำเงินมีแต่ผู้ชาย บานมือปัดสีน้ำเงินเป็นไอ้
มันมีไผเศร้าคน
สปอนเซอร์ก็ให้ย่างให้
ตันบัดนี้ผู้บักสูงหนึ่งบัดนี้
ตำนานแบบเมาเบิร์ดวงวะ
แล้วทีมปัดสีส้มบัดนี้แม่ใหญ่สวย สีส้มพากันแล่นว่าซั่น ถือบอลแล่นถือเป่านกหวีดตั้งหลายเทื่อ
เอาบ่
เออ
เปลี่ยน
เขาไม่ให้ถือบอลวิ่งไง
อืม
แล้วมันชินเขาเตรียมแล่นอย่างเดียว บาน ข่อยโยนเขาลูกเดียวข่อยฮ้องว่าซั่น
บ่เรียนแฮนด์บอลสายหาดแต่ว่า
ดีใจ ม่วนแรง
ไปหาคือสั่ง
โอ้ เอาสายมาดิอะ
นั่นล่ะครับม่วนแรง
เรื่องที่ผม
จะบอกว่า เมื่อวานม่วนแรงคือเหมือนแบบมาทุกคนมาพากันมาละลายพฤติกรรม ม่วนแรง แต่ว่าเดินขบวนพาเหรดเมื่อวานแอบ นอยนะ สีส้มข้างหน้าแบบเงียบ เพราะว่าเดินขบวนแรกเนาะ ข้างหลังพากันม่วนแซวว่าซั่น
โบจะว่า
มีรถแห่ไปบ่อย
บัวไม่
รถแห่ไปอันนี้เนาะ
สีส้มมีหมอลำซิ่งด้วย
เออดังนั้นเอียงนี่ลำโพงสีเฮาก็เงียบคือกันนะลำโพงไอ้รันอันเดียวหนึ่ง
พี่ บ่
กระซันแล้วกูเดาอยู่เบิร์ด กูเดาอยู่เบิร์ด
ม่วนม่วนขีบ
สีส้มข้างหน้าแบบเงียบ
มวนอยู่ผู้เดียวเลยกู
สนุกมาก บานฟุตบอลนี่ก็คือฟ้าวแล่นมาม้างผมนะคะ เพราะว่า ไปทรงนั้นบ่ได้เพราะว่าข้างหน้ามันหลุดแล้ว พี่โน้ตบอกว่าอย่าให้มันถูกลมแรงเด้อเพราะว่ามันหลุดไวบ่ได้เอาหยังยัดใส่ข้างใน แล่นคราวเดียวก็หัวหลุดแล้วข้างหน้า ยังคือเฮ็ดหน้าจั่งซั้น <laughs> มันคือเฮ็ดหน้าจั่งซั้น นั่นแหละครับ
ดังอยู่นะ
ท้ายที่สุดแล้วเมื่อวานก็คือม่วนซุคน ทุกคนสนุกมากมากเลย
<laughs> ยังบ่ได้เลยนะ
ใครจะไปหัว
จอยเบิดซุคน ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องหยกปภาดา ลำเพลิน OFFlCAL ด้วยนะคะพบกันคลิปนะคะ จัดอีกได้นะคะ กีฬาสี อีกก็ได้นะคะ ชอบถูกใจมาก แต่ว่าฟุตซอลขอเตรียมตัวก่อนนะคะ ไม่จะลงให้ฉ่ำๆเลย แล่นออกสนามทั้งๆที่เล่นบ่เป็น สนุกมากๆ
อย่างหน่อยก็ได้ลูกสวยอยู่แล้วว่าเตะบอลแหละ
ได้เตะอยู่3เทื่อมั้งนี่